ข้าคือเจ้าชายผู้บ้างาน วันๆเอาแต่ทำงานที่ Impact
โอ้โห
ข้าแค่อยากมีใครสักคน ที่จะทำให้ข้ามีแฟนคนแรกเสียที
เออ
ไม่เป็นฉันอาจไม่เคยรู้ภายนอกที่ดูว่าพรีพร้อมข้างในหัวใจมันกลับหม่นหมองอ้างว้างว่างเปล่ารายล้อมพร้อมสับกลับขาดหายจากคนรอบกายกลับเปลี่ยวเหงาทุกคราวตื่นมากับความอับเฉาคล้ายย้อนฟ้าสางแต่ฉันยังคงไม่หมดหวังฟ้าจะส่งใครสักคนใครคนนั้น คนที่เปลี่ยนให้วันทุกวันมีความหมายคนที่เติมช่องว่างที่มีในหัวใจ คนที่ทำให้ฉันไม่ต้องไปหาสรรพสิ่งใดๆต่อไป คนที่เป็นหนึ่งกวีวันสุดท้าย คนที่จะพลิกโลกของฉันไปทั้งใบ โอ้โห ฉันเชื่อว่าใครคนนั้น มีจริง
ถ้าข้ามีแฟนนะ ข้าจะบอกรัก หลังเวลาอาหารทั้งสามเวลา
ท่านชายครับท่านชายครับ ท่านชายน้องเมย์ครับท่านชายน้องเมย์
น้องเมย์ น้องเมย์
ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว อย่าเรียกข้าว่าเจ้าชายน้องเมย์ข้าเขิน ให้เรียกข้าว่า เจ้าชาย เจมี
ยากจังเลยครับ จะมีนาย
ว่าแต่ เจ้าหน้าเหมือนจิงเกอร์เบลแล้วก็ราชินีมากเลยนะ เจ้าหลาย character จังเลย
โอบามาข้าก็หน้าเหมือนครับ อ๋อ
ว่าแต่เจ้ามีอะไรเจ้าเจ้ามาทำอะไรที่ห้องข้า
ท่านชายจีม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 ีนายครับ มีจดหมายมาส่งถึงท่านครับ
โอ้อ้าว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  โอ้โห ท่าเยอะยอมไม่ได้เฮ้ย
ท่านมากระเด็กเป้าใส่ข้าใจไม่ดีนะครับ
เฮ้ย นี่มันงานเลือกคู่เจ้าหญิงนี่
ใช่ครับ แต่ข้านั้นรู้ใจท่านเจ้าชายดีว่าท่านเจ้าชายเนี่ยเป็นคนบ้างานมาก เพราะฉะนั้นงานนี้ท่านคงไม่อยากไปหรอกใช่ไหมครับ
เออไม่ไป
โอ้โห
หมายถึงไม่ไปงานเจ้าหญิง
ฮึไม่ทำงานเลย โอ้โห ข้าอยากมีแฟนนะจะเป็นงานเลือกคู่ของใครก็ได้ ข้า อยากหาแฟนคนแรกของข้าเสียจริง
ไอ้ ทำหน้า